อีกหนึ่งวันกับกิจกรรมส่งเสริมการออม และพัฒนาทักษะทางการเงิน ที่แปลงโคกหนองนาพี่ฉุย ตำบลเขาพนม กลุ่มเป้าหมายวันนี้เป็นพี่ๆสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยพลู หมู่ที่ 1 ตำบลเขาพนมจ้า พี่ฉุยพาไปดูวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบของโคกหนองนา วันนี้เน้นที่นาเป็นหลัก พี่ฉุยบอกว่าทำกับพี่บ่าวแค่สองคน มีข้าวปลอดสารพิษ กินตลอดปี แฮปปี้กันทั้งบ้าน แล้วก็ต่อด้วยพี่ฉุยพาทำข้าวเกรียบจากพืชที่ปลูกในโคกหนองนา ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากที่พี่ฉุยกับพี่บ่าวทำโคกหนองนามาประมาณ 2 ปีกว่า มันยอดเยี่ยมจริงๆนะทุกคน ผักผลไม้ข้าว ได้กิน ขาย แปรรูปขาย มีรายได้เข้าบ้าน พัฒนากรดีใจค่ะ และเชื่อมั่นว่า โคกหนองนา และกิจกรรมส่งเสริมการออม และพัฒนาทักษะทางการเงิน จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อน วิสัยทัศน์ กรม พช. ที่ว่า เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้บรรลุผลได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมทุกวัน แล้วพบกันใหม่